สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับคลิปนี้นะครับ FC อยากให้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยนะครับคือ FC เขารู้อยู่ว่าผมเนี่ยทำ pvcgas นะครับผมจะทำแบบไม่เจาะนะครับโดยใช้ข้อต่อตรง3ทาง1นิ้วลด6หุนเพื่อมาสวมแล้วก็ใส่ยัดข้องอเข้าไปนะครับและทีนี้ FC ว่าอยากเห็นผมทำ ท่อรังเพลิงแบบเจาะนะครับและทีนี้เจาะแล้วจะมีเทคนิคยังไงเพื่อจะทำให้มันแข็งแรงนะครับเพื่อนๆสมาชิก FC ทุกท่านครับคลิปนี้ผมจะมาเทสให้ดูก่อนนะครับว่านะครับผมเปรียบเทียบไปดูระหว่างตัวที่ผมเจาะ ตัวที่ผมแบบทำที่แบบไม่เจาะกับตัวที่ผมทำแบบเจาะท่อรังเพลิงครับแล้วมาเปรียบเทียบดูครับว่า FC จะรู้หรือเปล่าว่าแบบไหนเจาะแบบไหนไม่เจาะนะครับเพื่อนๆครับคือ ตามหลักจริงๆครับผมไม่อยากจะทำเลยนะครับเกี่ยวกับตัวท่อรังเพลิงแบบเจาะนะครับกลัวว่าพอทำไปแล้วนะครับ FC ไปทำแล้วผิดถูกๆเกิดมัน ทำแล้วผิดพลาดครับมันจะมีผลทำให้ท่อรังเพลิงมันเกิดแตกระเบิดให้ง่ายขึ้นนะครับเลยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับแต่โดนสวยมากนะครับ FC อย่าทำแบบที่เจาะกันเยอะนะครับแต่ผม ช่วงแรกๆผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับเพราะว่าช่วงหลังครับ FC อยากให้ผมทำก็โอเคครับผมเลยทำตัวอย่างขึ้นมานะครับ ผมจะเปรียบเทียบไปดูก่อนเรื่องราคานะครับราคาระหว่างท่อรังเพลิงที่เจาะกับไม่เจาะครับท่อรังเพลิงที่ไม่เจาะที่ผมทำขึ้นมาที่ทำอยู่ทุกวันนี้ครับ ต้นทุนของมันจะแพงกว่าแบบ ที่เจาะนะครับคือแบบที่ ไม่เจาะเราต้องใช้ข้อต่อที่ผมบอกแล้วว่าใช้ข้อต่อตรงข้อต่อ3ทางแบบตรงนะครับ1นิ้วแล้วก็ลด6หุนเพื่อจะประหยัดข้องอ4หุนเข้าไปครับมันจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาอีก20 บาทเพราะว่าข้อต่อ3ทางตัวนี้มันอยู่ที่20 บาทแต่มันขึ้นอยู่กับพื้นที่ ของ FC นะครับว่าจะราคาเท่าไหร่แต่พอเป็นแบบที่ไม่เจาะครับเราข้อต่อ3ทางเราไม่ใช้ครับเราใช้ข้องออย่างเดียวมันก็ลดต้นทุนไปอีก20 บาทเหมือนกันครับมันก็มีข้อดีข้อเสียอย่างนี้ครับคือข้อดีคือมันราคาถูกขึ้นนะครับมันจะง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูครับ <coughs> เปรียบเทียบระหว่างรูปบนกับรูปล่างเพื่อนๆสมาชิก FC ดูนะครับว่าแบบไหนเจาะแบบไหนไม่เจาะเพื่อนๆสมาชิก FC รู้หรือเปล่าว่าตัวไหนตัวบนหรือตัวล่างครับตัวบนเจาะหรือไม่เจาะตัวล่างเจาะหรือไม่เจาะเพื่อนๆสมาชิกดูออกไหมนะครับหลายคนหลายท่านคงจะมองไม่ออกครับ ตัวบนนะครับจะเป็นแบบที่เจาะนะครับคือเจาะ ตัวบนจะเป็นตัวท่อรังเพลิงที่เป็นแบบเจาะนะครับตัวล่างนะครับจะเป็นท่อรังเพลิงแบบไม่เจาะที่ซ้ายข้อต่อ3ทางสวมเข้าไปนะครับเห็นไหมครับข้อ ถ้าดูด้านนอกนะครับถ้าดูด้านนอกข้อมูลเปรียบเทียบด้านนอกครับเราจะดูยากเราจะไม่รู้เลยว่าแบบไหนเจาะแบบไหนไม่เจาะครับบนคือท่อรังเพลิงแบบเจาะล่างคือท่อรังเพลิงแบบไม่เจาะนะครับเห็นไหมครับข้อมูลเปรียบเทียบรูปภาพมันจะเหมือนกันเลย แบ่งแยกไม่ออกครับว่าแบบไหนแบบเจาะแบบไม่เจาะนะครับ และอย่างหนึ่งชิ้นส่วนก็เหมือนกันนะครับขอไปครับยุงมันเยอะนะครับในป่ายาง แบบเจาะนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับว่าเจาะยังไงนะครับ ยึดยังไงให้มันปลอดภัยแข็งแรงครับโดยที่ไม่เป็นอันตรายนะครับตัวนี้จะเป็นท่อผมจะทำแบบ ท่อรังเพลิง 2 in 1 คือใช้แอลกอฮอล์ได้แก๊สก็ได้ตัวนี้จะเป็นแก๊สท้ายนะครับ จะเป็นแก๊สท้ายวาล์วออโต้ด้านท้ายนะครับ จะเป็นหัวขุนตัวนี้จะเป็นท้าย CTR นะครับ ที่ผมเคยทำแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิก FC นะครับ เน้นย้ำครับผมไม่ได้ทำขายครับทำแบ่งปันความรู้กับ FC เพราะ FC ขอมาอยากให้ผมทำตัวอย่างขึ้นมาให้ดูว่าโอเคไหมนะครับปลอดภัยไหมแล้วก็รีวิวให้ดูหน่อยว่าวิธีทำทำไงเดี๋ยวคลิปหน้าก็ไปดูวิธีการทำแล้วกันแต่คลิปนี้ผมมาเทสให้ดูนะครับ ลำก็จะเป็นลำ8มิลถือว่า5/16นะครับผมจะให้ดูก่อนนะครับมิติของมันนะครับเมื่อกี้ผมให้ดูข้อมูลเปรียบเทียบไปแล้วนะครับว่าแบบเจาะกับไม่เจาะมันเป็นลักษณะไหนครับเห็นไหมครับคือมันดูไม่ออกนะครับว่า ตัวนี้คือท่อรังเพลิงแบบเจาะนะครับเพราะว่ามันดูแล้วมันท่อรังเพลิงมันก็ ดูลักษณะใกล้เคียงก็คือว่าเจาะกับไม่เจาะมันเหมือนกันเลยนะครับแต่ด้านในมันจะไม่เหมือนมันเท่านั้นเองครับ วิธีวางกลวยนะครับเดี๋ยวก็ดูคลิปต่อไปครับกลวยผมจะวาง1กลวยเหมือนเดิมนะครับกลวย1กลวยนะครับด้านหน้าเป็นบอลวาล์ว6ขุนเราจะใช้แก๊สก็ได้แอลกอฮอล์ก็ได้ครับ ท้ายก็จะเป็น ตัวนี้ <coughs> ก็จะเป็นแก๊สวาล์วออโต้6ขุนเหมือนกันครับเป็นเกลียวนอกเกลียวในราง20มิลนะครับลำเหมือนเดิมครับ8มิลนะครับหรือว่า5/16นะครับตัวนี้ไม่ใช่สไลด์ลำนะครับเดี๋ยวสคริปต์สไลด์ลำผมทำให้อีกครั้งหนึ่งเพราะ FC ขอเหมือนกันว่าสไลด์ลำทำยังไงและยึดกันรั้งยึดยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ เป็นคลิปไปนะครับ ก็ มาดูความเสียงครับว่าแบบเจาะ กับแบบไม่เจาะอันนี้จะเป็นแบบเจาะครับเสียงจะเป็นยังไงครับกับ8มิลนะครับ มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็เสียงคล้ายๆกันครับ เดี๋ยวนะครับดูอีกครั้งหนึ่ง ผมยังไม่ได้จูนตัดเข็มนะครับ คือตัดมาแล้วก็ยังไม่ได้ลองปรับจูนใหม่นะครับ ต้องตัดเข็มใหม่อีกหน่อยครับเข็มยังยาวอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวลองเข็มอีกเข็มหนึ่งดีกว่าครับ ถอดออกมานะครับเพื่อเราจะเปลี่ยนกระป๋องแก๊สหรือเข็มนะครับเดี๋ยวครับสักครู่นะครับ ผมจะเปลี่ยนอีกเข็มหนึ่งเพราะจะมีเข็มสำรองเพราะว่า ต้องมี2เข็มนะครับ ใน1ตัว ใส่เข็มสำรองไปนะครับ พอผมตำเสร็จปุ๊บผมตัดเข็มยังไม่ได้จูนนะครับเลยต้องมาจูนวันนี้นะครับ เอาเข็มสำรองใส่เข้าไปนะครับ โอเค บิดไอ้ตรงก่อนนะครับมันยังไม่ตรงอยู่นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับอันนี้เข็มสำรองครับ ตัดมาแต่ยังไม่ได้จูนนะครับ โอเคนะครับ โอเคอันนี้ได้ครับแต่ว่าเข็มอันแรกครับยังไม่ได้ต้องจูนใหม่ตัดใหม่นะครับก็ตามนี้นะครับFC ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าจะ มันเป็นอันตรายหรือเปล่าคลิปหน้าผมจะให้ดูนะครับว่าขั้นตอนในการเจาะแล้วยึดข้องอยึดยังไงมาให้มันให้ปลอดภัยครับหลายคนหลายท่านครับแค่หยอดกาวมันอยู่แล้วคิดว่าอยู่แล้วมันไม่ใช่ครับมันต้องมีอะไรเสริมขึ้นมานะครับเพื่อความปลอดภัยผมเน้นย้ำทุกครั้งนะครับเวลาทำพวก pvcgas พวกนี้ครับ ไอ้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับถ้าเราใช้แล้วยังมันจะไม่เป็นอันตรายต่อเรานะครับ เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้าครับว่าวิธีการยึดการเจาะยังไงนะครับ ก็ดีกับมันคือลดต้นทุนนะครับสำหรับแบบเจาะนะครับแบบไม่เจาะมันจะราคามันจะแพงขึ้นมาหน่อยนึงคือขาดเหลือขึ้นมา20 บาท30 บาทครับแล้วแต่นะครับแต่ตัวนี้นะครับ มันจะลดต้นทุนกว่าแบบที่ไม่เจาะนะครับก็ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาเทสให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับก็ ความแรงก็เหมือนกับผมคิดว่านะครับความแรงก็ขึ้นอยู่กับการจูนแก๊สของเรานะครับแล้วก็ ทุกอย่าง ก็อยู่ที่ ระหว่างตัวที่แบบเจาะกับแบบไม่เจาะก็ผมคิดว่าก็เหมือนกันนะครับแต่มันอยู่ที่ว่า เราปรับจูนเข็มเท่านั้นเองว่าจะแรงหรือไม่แรงท่านเองครับก็3 step เหมือนที่ผมว่าครับการตัดจูนเข็มก็มี step ที่1ก็คือตัดแล้วไม่ติดนะครับ สองคือตัดแล้วติดแต่ไม่แรง3ตัดแล้วติดแต่แรงก็มี3 step ในการตัดเข็มนะครับpvcgas ทุกตัวนะครับใครทำก็ทำได้หมดนะครับแต่ปัญหาก็คือว่ามันจะติดหรือไม่ติดติดแล้วมันจะแรงหรือเปล่ามันอยู่ตรงนั้นแหละครับใครๆก็ทำได้ครับปัญหาคือการจูนแก๊สนะครับการจูนเข็มการตัดเข็มมันจะยากกว่าที่เราจะทำ pvcgas ขึ้นมานะครับก็คงจะเข้าใจนะครับเพื่อนๆสมาชิก FC ครับคืออันนี้ เอามาให้ดูก่อนนะครับคลิปหน้าไปดูวิธีการเจาะและวิธีการยึดนะครับทำยังไงให้มันแข็งแรงสำหรับตัวแบบเจาะนะครับก็ฝากไว้แล้วกันแค่นี้ครับมีปัญหาเกี่ยวกับ DIY Pvcgas ครับทักมาเลยครับ Facebook บาโจพิสิทธิ์ครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทุกปัญหาเกี่ยวกับ DIY Pvcgas ครับเน้นย้ำครับคลิปวิดีโอผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงก็ทำผิดกฎหมายครับเพื่อสันทนาการเอาไว้เฝ้าสวนเฝ้าไร่เฝ้านาไล่หมูไล่หมาไล่กาไล่แมวที่มันทำร้ายปศุสัตว์และการเพาะปลูกของเราเท่านั้นครับ ไม่ส่งเสริมไม่ไปทำร้ายกันหรือไปทำผิดกฎหมายนะครับเพื่อนๆครับก็คงจะเข้าใจนะครับใช้ไอ้ถูกที่ถูกทางครับผมเป็นทำคลิปวิดีโอขึ้นมาเพื่อเป็นไกด์ไลน์กับเพื่อนๆสมาชิก FC ทุกท่านนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ